สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอาน้องนุ่งที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้บ่าวไทยมีเมนู ละโคไก่เสื้อหน่อไม้ส้มครับ เฮ็ดกินแซ่บๆครับนี่รอติดตามนะครับเด้อครับเด้อ โคไก่ใส่ไม้ส้มนี่แหละให้เบิ่งครับมื้อนี้ ครับผมไอ้น้องไก่ผมก็ฟักแล้วล่ะ ค้างหม้อไว้แล้วครับนี่ เอากระโลนไก่ไว้ก่อนครับ เอาไก่สมอเลยครับวันนี้ ไก่สมอไว้ครับ โล่นไว้ก่อนเอาจากตามเครื่องเสริมหลังครับวันนี้ ฟักเรียบร้อยครับไก่นี่ โล่นไว้ก่อนครับยามันยาบเอากระโล่นไว้วันนี้เอากระเสื้อเครื่องน้ำหลังครับ มาครับพี่น้องก็ตามเครื่องมานี่ เสื้อพริกดิบครับนี่ ใส่ไปเลยครับ ประมาณสิบหน่วยครับ กระเทียมครับ จักสองหู หัวหอมครับ เกลือครับนี่เสื้อยุบจักยุบสำนี้แหละครับ ซูโน่ครับเสื้อจักน้อยเสื้อพร้อมเดียวเลยครับนี่ เสื้อสำนี้แหละครับ ตามเลยครับอันนี้ก็ดีตามให้เละครับ แล้วเราก็ซื้อหม้อเลย เราจังซื้อปลาเดะ เราเกลือเราซื้อแล้วซูโน่เราซื้อนี่แล้วมันก็ในหม้อเราก็ซื้อปลาเดะซื้อซื้อตะไคร้ครับ อ่าครับพี่น้องหม้อฟดแล้ววันนี้ เราก็ซื้อครับนี่ ตะไคร้พริก เครื่องที่เราตำไว้นะครับซื้อลงไปเลยครับ คนได้ครับวันนี้พอหม้อฟดแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาปลาเดะมาซื้อครับวันนี้ก็ ซื้อน้ำปลาเดะครับไอ้น้อง เทลงไปเลยครับนี่ ว่าเครื่องมันซุกเขาจังปรุงเขาจังซิมจังปรุงอีกรอบนึงก็ได้ครับ น้ำไม่เข้มนะน้ำไม่ส้มนะเขาซื้อน้ำหลังครับคันซื้อพร้อมเดียวกับไก่นี่ น้ำไม่ส้มเขาละเปื่อยโพดครับ ครับหน้าจานนี่ก็มีหัวข่าอ่อนครับ กับน้ำไม่เข้มน้ำไม่ดองน้ำไม่ส้มเฮานั่นแหละครับ เสือหม้อเลยครับปึ๊บ มาครับเด้อมื้อนี้นะ โคไก่สมัยเข้มครับ ทั้งโคทั้งแกงเนี่ยครับ แต่ผมเลยไม่เสิร์ฟเบอร์มะกรูดเด้อครับ ผมเลยเสิร์ฟผักหอมผักโบ กับเสิร์ฟผักอีตู้เอาครับ สูตรผู้เฒ่าหน้าบ้านเขาพาเอ็ดพาเอ็ดกินเดี๋ยวนี้ครับเสิร์ฟผักอีตู้ครับเขาเอ็ดนะ ผมก็เห็นแบบย่ายผมมาแต่โบราณโบราณพุ่นนะครับย่ายเพชรเบิ่งแต่น้อยพุ่นละ ถ้าใกล้สุกใกล้เปื่อยครับอันนี้ก็ เฮาจึงเสิร์ฟผักอีกรอบหนึงครับจังปรุง อีคันมันจางมันเค็มก็เฮาจึงซิมอีกรอบหนึงครับ โอ้หม้อฟดแล้ว ผมซิมครับรสชาติจางๆจังหน่อยครับผมเลยเสิร์ฟผงปรุงรสครับเสิร์ฟไป ผงรสดีเฮานะครับเสิร์ฟไปจังหน่อยครับนี่ เพิ่มรสชาติครับ แล้วแต่คนมักครับมันสูตรไม่มีตายโตครับนี่นะ เพื่อมักแซ่บนั่นเลยกับปรุงเอาเลยครับ แกงเฮาก็คือละสุกครับมาเบิ่งผักที่ผมเตรียมไว้อันนี้ ล่ำข่าอ่อนครับผักโบผักหอม ผักหอมปีครับนี่นะ หอมป้อมครับอันนี้ผักอีตู้ครับ ผมโค้งผมแกงมื้อนี้ผมเสิร์ฟผักอีตู้ครับผมไม่เสิร์ฟเบอร์มะกรูดครับ สมัยแต่เก้าย่ายแกงก็กินกับเสิร์ฟเบอร์ผักอีตู้นี่แหละครับแกงกันใกล้เสิร์ฟหน่อไม้ส้มนะครับ มาครับไอ้น้องสุกแล้ววันนี้เอาเสิร์ฟผักครับวันนี้นะ เทพึกลงไปเลยครับ นี่ครับนี่ คนทำเอาเดียวครับวันนี้ก็ดีแล้วก็ซิมเบิ้งครับมันพอดีอยู่บ่ ทราบผมว่าผมปรุงเสร็จพอดีแล้วครับนี่นะ เบิ่งเบิ่งซิมเบิ้งเอาครับมื้อนี้มันละแซ่บเลยบ่ อืมไปแซ่บครับมื้อนี้มื้อนี้แซ่บๆครับมื้อนี้นะไม่การครับ มาครับพี่น้องสุกสุกแล้วมื้อนี้ ตักสะถ้วยพร้อมกินครับมื้อนี้นะ นี่ครับโคไก่แซ่บๆครับมื้อนี้นะครับนี่ มาเด้อน้องเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อมื้อนี้แซ่บๆครับมื้อนี้ เที่ยวน้ำครับวันนี้นะ มาครับเด้อครับเด้อมื้อนี้นะมื้อนี้แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ